สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายนะคะ ไต้หวันจากอาจารย์น็อตตี้ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์น็อตตี้ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันเลยนะคะ และตัวนี้ค่ะเป็นหุ้นรอบเช้านะคะ หุ้นปกติค่ะ งวดวันที่ 19 เดือน 11 2564 นิเคอิเช้าวิ่งรูด 1 ฟัน 12 21 เจาะ 2 ตัว 12 10 13 16 19 15 เจาะ 3 ตัว 120 123 และ 126 จีนเช้าวิ่งรูด 2 ฟัน 23 32 เจาะ 2 ตัว 23 26 24 28 20 29 เจาะ 3 ตัว 235 234 และ 238 ค่ะ และต่อมาก็เป็นห้างเช้านะคะ ให้วิ่งรูด 0 ฟัน 0770 เจาะ 2 ตัว 07 05 02 06 07 03 เจาะ 3 ตัว 075 072 073 ไต้หวันวิ่งรูด 3 ฟัน 34 43 เจาะ 3 ตัว 34 30 38 36 35 32 เจาะ 3 ตัว 340 348 342 และมาต่อกันที่หุ้นรอบบ่ายนะคะ นิเคบ่าย วิ่งรูด 6 ฟัน 6446 เจาะ 2 ตัว 64 62 63 65 60 68 เจาะ 3 ตัว 642 643 645 จีนบ่ายวิ่งรูด 1 ฟัน 10 01 เจาะ 2 ตัว 10 16 17 12 14 18 เจาะ 3 ตัว 106 170 และ 109 ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้างบ่ายนะคะ วิ่งรูด 5 ฟัน 56 65 เจาะ 2 ตัว 56 51 53 54 57 58 เจาะ 3 ตัว 561 567 และ 563 สิงคโปร์วิ่งรูด 5 ฟัน 995 เจาะ 2 ตัว 59 51 54 55 52 53 เจาะ 3 ตัว 591 594 และ 593 ค่ะ แนวทางหุ้นเช้าบ่ายจากอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ